อ่านโจทย์ก่อนเหมือนเดิม ข้อ9บอกว่ากำหนดให้เนี่ย fx เท่ากับ อะไรเนี่ย ax ยกกำลัง2บวก b root x root x เห็นอย่างนี้เราต้องคิดในใจว่าคือ x ยกกำลังเศษ1ส่วน2นะครับ เมื่อให้ a กับ b เป็นจำนวนจริง โดยที่ b ไม่เป็น0ด้วย ไม่ได้กำหนด a แปลว่า a อาจจะเป็น0ก็ได้นะกำหนดแค่ b ตัวเดียวว่า b ห้ามเป็น0นะครับ ถ้า2เท่าของ f dash 1ก็คืออนุพันธ์ก็คือ diff 1นะ2เท่าของ diff 1เท่ากับ f 1แล้ว ตรงนี้เป็นสมการเนาะเดี๋ยวเราคงได้ใช้ นะฮะแล้วอะไรให้หาค่า f4 ส่วนด้วย f dash 9เนี่ยมีค่าเท่าใดครับผม มีค่าเท่าใด คือจริงๆแล้วอันนี้เนี่ยมองออกไหม ถ้ามันให้ค่า a กับ b มาก็คือ a กับ b เป็นตัวเลขนะจริงๆแล้ว a กับ b เป็นตัวเลข ถ้าให้ค่า a กับ b มาเราทำได้เลยทันทีใช่ไม่ใช่ ถูกไหมฮะ ถ้าให้ค่า a กับ b มาเราทำได้เลยทันที แต่ว่าข้อนี้ดันไม่ได้ให้ค่า a กับ b มา เราจึงต้องใช้สมการอื่นหรือว่าใช้เงื่อนไขอื่น ในการหาค่า a กับ b ออกมาให้ได้ก่อน เมื่อได้ a กับ b ซึ่งเป็นตัวเลขแล้วเนี่ย แล้วเราค่อยแทน f4 กับ diff f9 แล้วก็หาคำตอบจบไม่จบ อ่ะลองทำดูฮะลองทำดู เริ่มต้นที่ตรงไหนดี โอเคไหมเงื่อนไขนี้ถูกไหมเริ่มต้นที่เงื่อนไขนี้ นะฮะ อ่ะลองทำดู ตามที่บอกก็คือให้เริ่มต้นที่ตรงนี้นะ ให้เริ่มต้นที่ตรงนี้นะ ฮะ เพราะนั้นเราก็จะได้ ดิฟก่อนใช่ป่ะดิฟก่อน นะครับ ดิฟของตัว ax กำลังสองเนี่ย บวก b root x นะฮะพี่จะหาดิฟก่อน นะครับ พี่จะได้เป็น 2 ax ถูกไหมฮะดิฟแจกได้ก็เป็นบวก เซน1ส่วน2 b ถูกไหมฮะ แล้วก็ x ยกกำลังติดลบ1ส่วน2ได้ตรงกันไหม ได้ตรงกันไหม นะครับ ทีนี้แล้วโจทย์บอกว่า2เท่าของ diff f1 อันนี้จะทำตามโจทย์แล้วนะ2ของ diff 1นะครับ มีค่าเท่ากับ f อะไร f1 เอาล่ะ เราก็แทนเลย2เท่าของ diff f1 มันก็คือ2เท่าของไอ้เมื่อกี้ที่คำนวณไว้ นะฮะ2a เพราะว่า x แทนด้วย1นะครับ บวก เศษ1ส่วน2 b นะครับ เพราะว่า x แทนด้วย1ทีนี้ f1 ก็คือในโจทย์นะ f1 ในโจทย์ขึ้นต้นด้วย a แล้วก็บวกด้วย b อย่างนี้ คิดเลขข้างซ้ายจะได้เป็น 4a บวก b เท่ากับ a บวก b ครับผม เห็นไหม จะเห็นว่าบวก b กับบวก b เป็นไงกัน หน้าตาเหมือนกันนะตัดทิ้งก็ได้นะ การที่จะให้ 4a เท่ากับ a ได้อะ a ต้องเป็นอะไรครับ ถูกไหม a ต้องเท่ากับ0หรือน้องจะย้ายข้างก็ได้เอา 4a มาลบ a ก็ได้ 3a 3a เท่ากับ0 a ก็เลยเท่ากับ0 a เท่ากับ0นะ b ไม่รู้เป็นอะไร เพราะว่าเราเอา b ตัด b ไอ้นี่คือสมการที่พี่บอกว่าเขาตั้งใจปั้นเลขขึ้นมานะครับ คือปั้นให้ได้ b ตัด b นะ เพราะนั้น
โอ้เป็น
ใช่ เพราะนั้น b เป็นอะไรก็ได้นะ ยกเว้น0ทำไมถึงยกเว้น0เพราะโจทย์กำหนด โอเคไหม เห็นความแปลกๆของโจทย์ข้อนี้ใช่ไหมว่าอยู่ๆกำหนดว่า b ห้ามเป็น0แต่ไม่กำหนด a นะครับ
เพราะว่ามันต้องการให้มันลง
ใช่ต้องการให้มันลงล็อกดีมาก สมัยที่พี่เป็นนักเรียนนะ แล้วพี่ทำข้อสอบอย่างนี้นะ ข้อสอบข้อนี้พี่เห็นเลยว่า a มันน่าจะเท่ากับ0 <laughs> คือไม่ยังไม่คิดอะ เห็นความแปลกๆของโจทย์อะ
เพราะว่าที่เพราะว่ามันหัวลงมากเลยเพราะว่ามันจะ
ใช่ใช่
ไม่แก่
ใช่ใช่สมัยนั้นพี่จะคิดเลยว่าเฮ้ย a เป็น0ป่ะวะแล้วก็พี่ก็คิดเลขตรงเนี้ยเร็วๆอ่ะ แล้วก็พบว่า a เป็น0จริงๆนะครับ
ลองดู
ใช่ ใช่ คือจากการที่เราทำโจทย์คณิตศาสตร์มาเยอะๆอะครับ อันนี้เราก็ถือว่าเยอะพอสมควรประมาณนึงแล้วนะ อยู่ในเลเวลขั้นต้นไปจนถึงกลางล่างละอยู่แถวๆกลางล่างนะ ถ้าทำต่ออีกหน่อยก็จะเป็นกลางบนนะฮะ เราจะพบว่าถ้าเราอ่านโจทย์แล้วเรางมอยู่นั่นน่ะเราจับจุดไม่ได้อ่ะเราจะใช้เวลาทำนานถูกปะ ทำนาน แต่ถ้าเกิดเราอ่านโจทย์ปุ๊บแล้วเรารู้ว่าเขาถามเรื่องอะไรอ่ะ เราจะเริ่มจับจุดได้ แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าเราจับไตมันได้ว่าเฮ้ย b ห้ามเป็น0 a น่าจะเป็น0แล้วยิ่งทำได้เร็วเลย นะฮะอ่ะ ถึงตรงนี้เราได้ a เป็น0แล้วแล้วไงต่อ นะฮะเราได้ a เป็น0แล้ว เราก็แทนค่าตามที่โจทย์ถามเลยครับว่า f4 ส่วนด้วย diff ของเท่าไหร่9มีค่าเท่าไหร่ถูกไหมฮะ f4 ก็แทนไปเลยครับผมแทนเลข4ไปเลย a เป็น0นะฮะแทนเลข4ไปเลยก็คือb root อะไรวะ root 4ถูกไหม ส่วนด้วยข้างล่างคือ diff 9 diff อยู่ไหน diff อยู่ตรงนี้ diff อยู่ตรงนี้ ถูกไหม diff อยู่ตรงนี้ นะครับ แทนด้วย diff 9เดี๋ยวโทษที diff อยู่ไหนไม่ diff ใช้ตรงนี้ไม่ได้โทษดูผิด diff ต้องใช้ตรงนี้ ใช่ไหม diff นี่ ต้องใช้ตรงนี้ นะฮะใช้ตรงนี้ เพราะนั้น a เป็น0นะครับ ข้างหน้าก็ไม่คิดอ่ะมันก็จะเหลือเศษ1/2 b แล้วก็9ใช่ป่ะ รูท9อ่ะ ก็เป็น9ยกกำลัง ถูกไหมฮะ9ยกกำลัง เขียนไงดีวะ9ยกกำลังลบ1/2อย่างนี้ เขียนไหม นะฮะ ทีนี้เราจะเห็นว่า b ตัด b ครับผม แล้วนี่คือเหตุที่โจทย์บอกว่า b ห้ามเป็น0เพราะว่า b เป็นส่วนไม่ได้ถ้ามันเป็น0นะฮะ b ตัด b เป็นอะไรก็ได้ยกเว้น0
ก็คือแล้ว ไม่ต้องบอกเขาก็ได้
ต้องบอกเพราะว่าเดี๋ยวพอคำนวณถึงบรรทัดนี้ถ้ามัน b เป็น0น่ะเราจะ บอกว่าโจทย์ผิด <laughs> เพราะนั้นโจทย์การที่โจทย์ให้ b เท่ากับไม่เป็น0เนี่ยเขาทำถูกละ แต่ในการทำถูกของเขาอ่ะ มันก็คือเผยไตให้เรารู้ไง ว่าโจทย์นี้เป็นโจทย์เลขปั้น นึกออกไหม เพราะนั้นพี่ถึงบอกว่าคณิตศาสตร์คือทักษะมากกว่าความเข้าใจ ถ้าทำถึงจุดจุดหนึ่งเราจะเดาได้ว่าครูเขาต้องการอะไร หรือว่าเขาต้องการเช็คว่าเรา ขยันไหม <laughs> เช็คว่าเราตั้งใจไหม เช็คว่าเรารู้เรื่องไหมอะไรอย่างเงี้ย เช็คว่าเรากล้าเสี่ยงไหมทั้งที่เราดูว่า สองตัวแปรแต่มีสมการเดียว อะไรอย่างเงี้ย นะฮะเอาล่ะเราก็ทำต่อนะ1ส่วน2ส่วนของส่วนก็จะกลายเป็นเศษนะครับ เป็นเลข2นะ รูท4ก็ได้2นะครับ รูท4ก็ได้2ใช่ใช่ แล้วก็ไอ้9ยกกำลังติดลบเนี่ยก็คือปัดขึ้นไปข้างบน มันก็คือรูท9ก็คือเลข3นะครับ ถูกปะ เพราะนั้นคำตอบก็คือ12จบ เรียบร้อย ได้ไหม